ค่ะคลิปนี้จะมาพูดถึงวิธีการเอารูปที่เราทำไว้สำหรับที่จะใส่เป็นหน้าปกของ YouTube นะคะ ใส่เข้าไปในคลิป อันดับแรกเราก็ต้องโหลดตัวแอปนี้ก่อน วาย ที Studio เนี่ยนะคะ ขึ้นมา อันดับแรกเราต้องอัปโหลดตัวคลิปที่เราต้องการจะใส่หน้าปกเนี่ยเข้าไปเก็บไว้ใน YouTube ก่อน อาจจะซ่อนเป็นส่วนตัวเอาไว้แบบนี้นะคะ สมมติเราก็จะทำหน้าปกของวิดีโอนี้นะคะ แล้วอัปโหลดเข้าไปในแอปของ YouTube ก่อน ก็คือแอปนี้ที่เราใช้อยู่ หลังจากนั้นเราก็โหลดตัว วาย ที Studio ขึ้นมาปุ๊บนะคะ อันนี้เอ่อมันจะเป็น Account ของเรานะคะ แล้วก็หลังจากที่เราโหลดวิดีโอที่เราต้องการจะใส่ปกเข้าไปแล้วปุ๊บ มันก็จะมาโชว์อยู่ในโปรแกรม วาย ที Studio เหมือนกัน จากนั้นเราก็เลือกตัวคลิปที่เราต้องการจะแก้ไขเข้าไปนะคะ แล้วก็มากดเลือกตรงดินสอตรงแก้ไขตรงนี้ แล้วก็คลิกแก้ไขภาพขนาดย่อ กดเข้าไป ถ้าเรามีรูปที่เราทำไว้เมื่อกี้แล้วเนี่ย แล้วเราจะใส่ต้องการที่จะเอาไปทำปก เราก็มาเลือกที่ภาพขนาดย่อที่กำหนดเอง สมมติว่าอันนี้นะคะทำหน้าปก YouTube อันไหนจำไม่ได้แล้วอันนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็กดเลือก เสร็จแล้วมันก็มาเป็นหน้าปกให้แบบนี้ แล้วก็กดบันทึก ตุ๊บนี่ค่ะ หน้าปกก็จะถูกใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ตรงส่วนนี้เราสามารถที่จะแก้ไขตรงความเป็นส่วนตัวของคลิป ชื่อคลิปหรือทุกอย่างสามารถแก้ไขได้เหมือนในแอปพลิเคชันของ YouTube เลยนะ เห็นไหม อันนี้คือการใส่หน้าปกของ YouTube ที่เราทำไว้แล้วจากโปรแกรม picsArt เข้ามาในในในคลิปของวิดีโอ YouTube อันดับแรกก็คือเราต้องอัปโหลดตัวคลิปนั้นเข้าไปใน YouTube ก่อน แล้วเราก็มาใช้โปรแกรม วาย ที Studio เนี่ย ในการที่จะเอารูปนั้นอะใส่เข้าไปเป็นหน้าปกนะคะ หลักๆมีแค่นี้